สวัสดีครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับ โยคาเรสนะครับ Here we go ไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เสริมทีมได้โหดมากครับฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ได้บรรลุข้อตกลงกับโยเคเรสนะครับผม ดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมกับอาร์เซนอลนะครับผมอ่าด้วยนักข่าวอย่างเดวิสออสตินและฟาริโอโรมาโนนะครับผมสองสำนักข่าวใหญ่นะครับที่น่าเชื่อถือได้ ได้รายงานว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผม มาสู่ถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับผมก็บรรลุข้อตกลงนะครับอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะครับผมพร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก สิบ ล้านยูโรนะครับผมแต่ตัวแทนของโยเคเรสนะครับได้ยอมสละค่าธรรมเนียมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองเพื่อช่วยให้โยเคเรสนะครับได้ย้ายทีมได้ง่ายขึ้นนะครับผมเนื่องจากเจ้าตัวเองนะครับอยากย้ายมาร่วมอาร์เซนอลโดยมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับผมด้วยสัญญา ห้า ปีนะครับผมสำหรับโยเคเรสนะครับฟอร์มฤดูกาลที่แล้วนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับซัดไป ห้าสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นเพียง ห้าสิบสอง นัดนะครับรวมทุกรายการให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมจนกลายเป็นเป้าหมายการเสริมทัพอันดับต้นๆนะครับของอาร์เซนอลนะครับผมอ่าก็ท่านใดที่เป็นแฟนอาร์เซนอลก็ยินดีด้วยนะครับผม Here we go เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ